ครับต้นกล้วยนะครับ ปกติแล้ว ทางพี่น้องชุมชนนะครับ เมื่อตัดผลผลิตเอามาบริโภคแล้ว ก็จะเหลือต้นกล้วยนะครับ จะทิ้งไปโดยเปล่าประโยชน์นะครับ โดยไม่คิดเลยว่าที่นี่จะมีมูลค่านะครับ และที่กลุ่มนี้นะครับ กลุ่มผลิตภัณฑ์ใยกล้วยของคุณเอื้องคำสิงแก้วนะครับ ได้รวมกลุ่มกันเพื่อนำต้นกล้วยนะครับ ที่ตัดทิ้งแล้วนะครับนำมาขูดและ ขูดเหลือแต่เส้นใยนะครับ และนำเส้นใยนั้น มาแปรรูปและเพิ่มมูลค่าเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ ทั้งเป็นกระเป๋าถือทั้งเป็น รูปลักษณ์ลักษณะหลายอย่างนะครับ เป็นผลิตภัณฑ์โอท็อปขึ้นมานะครับ และส่งเข้าคัดสรรปี 2551 นะครับ เป็นผลิตภัณฑ์ OPC นะครับ ต้นกล้วยนะครับ ซึ่งเป็นวัสดุเหลือใช้ในชุมชนนะครับ ปกติแล้วพี่น้องชุมชนจะทิ้งขว้างไปโดยเปล่าประโยชน์ แต่คุณเอื้องคำสิงแก้วกลุ่มผลิตภัณฑ์ใยกล้วยของบ้านปากฝางนำมาเพิ่มมูลค่า โดยนำมา ขูดนะครับ แล้วก็เกิดเป็นเส้นใยลักษณะนี้นะครับ เส้นใยตัวนี้นำไปถักทอแล้วออกมาเป็นรูปผลิตภัณฑ์หลากหลายผลิตภัณฑ์นี่ไงครับ จากการถักทอเส้นใยกล้วย ทอด้วยกี่พื้นเมือง แล้วนำออกมาเป็น ผลิตภัณฑ์นะครับ แล้วก็ออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีรูปร่าง ที่สวยงาม
วิธีการทอนี่ใช้อะไรฟืนไอ้นั่นน่ะ
นะครับจำหน่าย ทั้งในและต่างประเทศ